สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนหลังบ้านค่ะ เป็นสวนหลังบ้านเล็กๆเนาะ เราก็ปลูกผักผสมผสานผักบ้างดอกไม้บ้างค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 สิงหาคม ถ้าอยู่ในเมืองหนาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปลายฤดูปลูกผักแล้วค่ะ เราปลูกผักเดือนนี้ได้ แล้วก็เดือนหน้านี่ก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่อย่าง แล้วก็มาเริ่มตรงจุดนี้กันเลยเนาะ เดี๋ยวพามาดูดอกไม้กันก่อนค่ะ อันนี้เป็นดอกบิโกเนียแบบมีหัว เราเก็บหัวมาจากปีที่แล้วนะคะ อยู่ได้หลายปีค่ะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มบานดอก ช่วงนี้จะบานดอกเยอะหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีส้มเนาะ ลงทุนครั้งเดียวนะคะ เขาก็ให้ดอกหลายปีเลยค่ะ ถ้าเราเก็บหัวไว้ช่วงฤดูหนาวเนี่ย เราก็สามารถปลูกได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองก็กำลังเริ่มบาน เขามีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ อันนี้เราก็ปลูกนะคะ ดูแลง่ายด้วยค่ะ เพียงแต่รดน้ำให้ปุ๋ยเขาก็มีดอกออกมานะคะ จากดอกบิโกเนียแบบมีหัว เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านนี้นะคะ ตรงด้านหน้ากรีนเฮาส์ก็จะเป็นดอกไม้เป็นส่วนใหญ่อะนะคะ นี่ตรงด้านหน้าของกรีนเฮาส์เนาะ ก็มาดูตรงจุดนี้ อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศส ก็มีหลายสี มีทั้งสีส้มสีเหลือง ดอกก็มีความสวยงามค่ะ ดอกดาวเรืองฝรั่งเศสนี่ปลูกง่าย เพียงแต่ต้องคอยระวังพวกหอยกับหอยทากกันนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บเมล็ดไว้ปลูกปีหน้าได้ อย่างดอกนี้เนี่ยเขาบานเสร็จแล้ว เราก็เก็บไปตากแห้งนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขามีเมล็ดเยอะนะคะ ปีหน้าเราก็ไม่ต้องซื้อนี่ค่ะ เราก็เอาไปปลูกได้นะคะ เพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกได้ มาดูใกล้ๆดอกดาวเรืองฝรั่งเศส อันนี้ก็เป็นดอกรักเร่ เราซื้อหัวมาค่ะ แล้วก็เอามาปลูกค่ะ อันนี้1กระถางนะคะ 1กระถางหัวเดียวก็ออกมาเยอะแยะเลยค่ะ มีดอกออกมาเยอะแยะเลย ก็เป็นสีขาวสีแดง ดอกมีความสวยงาม ช่วงนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มบานช่วงนี้เยอะค่ะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาว ก็ชอบอากาศในช่วงนี้นะคะ บานออกมาหลายดอก ตรงนี้อีก2ดอก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็บานสวยงามดีค่ะ ดอกรักเร่เขาจะมีหัวนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คล้ายกับดอกเบโกเนียเนาะ เราก็ขุดหัวมาแล้วก็ตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้ ปีหน้าเราก็ปลูกต่อ เราซื้อมาครั้งเดียวเขาก็อยู่ได้หลายปีค่ะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วย หัวที่เราปลูกเนี่ยเขาก็จะโตขึ้น เราก็แยกหัวมาปลูกได้หลายต้นค่ะ ตรงนี้อีก 2-3 ดอก อันนี้กระถางเดียวนะคะ อันนี้กอใหญ่มีหลายดอก อันนี้1กระถาง แล้วก็กระถางที่ถัดมา อันนี้เรา ได้เพาะจากเมล็ดค่ะ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งเป็นดอกเล็ก อันนี้เราเพาะจากเมล็ด พอเราปลูกไปเนี่ยปลายฤดูปลูกเขาก็จะมีหัวอยู่ตรงด้านล่าง ปีหน้านะคะ เราก็เอาหัวมาปลูกอีก ก็มีดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ มีหลายสี สีขาวก็มีตรงนี้เป็นสีขาว อันนี้เราปลูกจากเมล็ดค่ะ แล้วก็มาใกล้ๆ อันนี้เป็นหัวดอกรักเร่ที่เราซื้อมา อันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นสีชมพู สวยงามค่ะ กำลังเริ่มบาน แล้วก็ตรงนี้ดอกจะโตหน่อยนะคะ อันนี้บานสวยงาม แล้วก็มาอีกกระถางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง เราซื้อมาเขาจะมีสีผสมค่ะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งออกจะเป็นสีส้ม ดอกโตด้วยค่ะ ดอกมีความสวยงามค่ะ ก็มีหลายดอกนะคะ ตรงด้านล่างนี้ก็มีอีกหนึ่งดอก แล้วก็ตรงนี้ก็มีค่ะ อันนี้หนึ่งกระถางค่ะ เขาก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่ง อันนี้ก็เป็น สีขาวกับสีแดงเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะคะ อันนี้พันธุ์เดียวกัน อันนี้ก็อีกหัวหนึ่ง อันนี้ก็เราปลูกอีกหนึ่งกระถาง เขาก็มีดอกออกมาเยอะแยะเหมือนกันค่ะ ดอกเขามีความสวยงามค่ะ แล้วก็ที่ดอกตูมที่กำลังบานนะคะ กำลังออกมาก็มีเยอะ อันนี้เป็นดอกตูม แล้วก็อันนี้ก็เริ่มบานนิดหน่อย แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้บานได้หลายวันแล้วค่ะ อันนี้ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ อันนี้ออกเป็นสีม่วง มาดูตรงดอกที่เริ่มจะบานแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีม่วงก็มี2สี ด้านล่างจะเป็นสีเข้มม่วงเข้ม แล้วก็กลีบดอกด้านในจะเป็นสีม่วงอ่อน อันนี้ก็ดอกตะไคร้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มาใกล้ๆ อันนี้เป็นพริกที่เราปลูกในกระถางทรงสูงค่ะ เป็นพริกพันเตี้ย ตอนนี้ที่จะมีผัก ตอนนี้ก็มีพวกพริกค่ะ ที่สามารถเก็บทานได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้เราปลูกข้างนอกกรีนเฮาส์ ต้นเตี้ยค่ะ มีพื้นที่จำกัดก็ปลูกพริกต้นเตี้ยทานได้ เขาอร่อยค่ะ ทำกับข้าวได้หลายอย่าง เขาไม่ต้องการเนื้อที่เยอะค่ะ แล้วปลูกแบบนี้เนี่ย เขาก็ออกดอกออกผลดีนะคะ อันนี้เป็นภาพโดยรวม เป็นกระถางทรงสูงที่เราเคยปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ตรงด้านข้างๆเขาก็มีรูเนาะ เราก็ปลูกพริกด้านข้างด้วยนะคะ ก็มีรูแบบนี้เนาะ แล้วก็ปลูกพริกด้านข้าง อย่างกระถางทรงสูงนี้น่าจะมีสัก10ต้นน่าจะได้ คล้ายๆเป็นหอคอยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นต้นฤาษีผสม แล้วปลูกเพื่อใบค่ะ ใช้ใบประดับค่ะ ก็มีอยู่สองสีเนาะ อันนี้ก็จะสีเข้มหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีอ่อนหน่อย จะเป็นข้างในเป็นออกเป็นสีเหลืองเนาะ สีอ่อนๆ แล้วก็ขอบใบเป็นขอบสีเขียว ตรงนี้เป็นดอก อันนี้เป็นดอกพิทูเนียเนาะ อันนี้เราเก็บเมล็ดมาจากปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาเพาะเมล็ดแล้วก็มาปลูก ก็ถือว่าเป็นดอกฟรีๆค่ะ ดอกพิทูเนียเขาปลูกง่ายค่ะ เราสามารถเก็บเมล็ดนะคะ แล้วก็เอามาปลูกได้ ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าคุณไม่ค่อยมีฝักเขาไม่ค่อยมีเมล็ดเนี่ย ตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนี่ยเอาพู่กันก็ได้ พู่กันนะคะ พู่กันเล็กๆเนาะ เอามาวนๆตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยผสมเกสร เขาก็จะผลิตเมล็ดค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้เป็นดอกบิโกเนียแบบมีหัวอีกพันหนึ่งนะคะ พันนี้ก็มีความสวยงาม เหมาะสำหรับปลูกในกระถางแล้วก็ในกระถางแขวน เพราะว่าดอกเขาก็จะห้อยลงมาแบบนี้ค่ะ อันนี้จะไม่เหมือนดอกบิโกเนียที่เราให้ดูตอนแรกนะคะ ตอนแรกที่ต้นคลิปนะคะ อันนั้นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง กลีบดอกเขาก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ มีความสวยงาม เขาก็จะห้อยออกมาแบบนี้นะคะ เวลาเขาบานดอกออกมา ก้านดอกก็จะยาวหน่อย ก็มีหลายสีค่ะ สีที่เราซื้อมาก็จะออกเป็นแนวสีส้มสีเหลือง มีกลีบดอกเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะบานดอกออกมาเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เขาก็ จะบานออกมาแบบนี้นะคะ ออกมาเรื่อยๆ จากดอกบิโกเนียเนาะ เรามาดูตรงใกล้ๆนี้นะคะ อันนี้เป็นแปลงผักที่เราปลูกผักมาหลายอย่างแล้วค่ะ ตอนต้นปีเราก็ปลูกผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ แล้วก็ปลูกผักอื่นๆด้วย อย่างเช่นถั่วพุ่มจำได้แล้วค่ะ ถั่วพุ่ม นึกไม่ออก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เอามาปลูก มะเขือเทศนะคะ ปีนี้อากาศดีค่ะ มะเขือเทศก็เจริญเติบโตดีนะคะ ตอนนี้ก็สุกเยอะเลยค่ะ ปีนี้ให้ผลผลิตดีมากค่ะ อากาศร้อนนะคะ อากาศอุ่น มะเขือเทศก็เจริญเติบโตดี อันนี้เราได้เพาะจากเมล็ดเองนะคะ เพาะจากเมล็ดเองเนาะ เดี๋ยวพามาดูตรง มุมนี้บ้างนะคะ มาตรงด้านหลังริมรั้วที่แคบค่ะ แต่เราก็พยายามปลูกหลายๆอย่าง อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย แล้วก็ปลูกเพื่อใช้ใบ แล้วก็ปลูกเพื่อประดับ ที่นี่เมืองหนาวเนาะ เขาก็ไม่มีกล้วยให้เราได้ทานนะคะ ฤดูปลูกค่อนข้างจะสั้น เขาก็ผลิตใบค่ะ แล้วก็ตัดใบเอามาห่ออาหารก็ได้นะคะ ห่อข้าวต้มก็ได้ ทำอาหารได้หลายอย่าง ก็หายคิดถึงบ้านได้เนาะ อันนี้ต้นกล้วยนะคะ เขาก็ทนหนาวค่ะ แล้วก็มาตรงกระถางด้านล่าง อันนี้เป็นกระถางดอกบัวค่ะ เมื่อวานเขาก็บานนะคะ มีดอก ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ แดดยังไม่ส่องมาตรงนี้นะคะ เขาก็ยังไม่บาน เมื่อวานนี้เขาบานสวยเลยนะคะ เราก็ได้ถ่ายไว้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระถางดอกบัว2กระถาง แล้วก็ใกล้ๆนี้ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ ปีนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ นี่เป็นตะไคร้ค่ะ มาด้านข้างริมรั้ว อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศพลัมลูกโตค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับทำซอสมะเขือเทศ เราปลูกเยอะหน่อยค่ะ มะเขือเทศปลูกง่ายปลูกไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็สุกเยอะเลย เดี๋ยวพามาดูข้างในนะคะ มาดูผลที่สุกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บมา1ผลเนาะ ข้างในอ่ะ ตรงนี้นี่สุกเยอะเลยนะคะ อย่างผลนี้ นี่ค่ะ ลูกโตขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกโตมากเลยนะคะ มะเขือเทศพลัม เหมาะสำหรับทำซอสมะเขือเทศค่ะ เนื้อเขาไม่เละนะคะ แล้วก็มีเมล็ดข้างในน้อย ตอนนี้ก็ เริ่มสุกค่ะ ข้างบนก็ที่ยังไม่ค่อยสุกก็มี ใกล้กับมะเขือเทศตรงนี้อันนี้เป็นมะเขือค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะหยาดทิพย์ พอดีในกรีนเฮาส์เราไม่มีพื้นที่ค่ะ ก็ลองปลูกข้างนอกดูเนาะ เขาก็มีมะเขือให้เราเนาะ 2-3 ผลมาดูตรงด้านล่างนะคะ ลูกเล็กๆก็มีค่ะ เริ่มติดผลก็มีนะคะ ก็ทดลองดูนะคะว่า เขาจะได้ผลหรือเปล่า ข้างในกรีนเฮาส์เราไม่มีพื้นที่ค่ะ เราก็ลองปลูกข้างนอกดู อันนี้ดอกก็เริ่ม ออกมานะคะ ตอนนี้ก็มีดอกออกมาที่เป็นมะเขือก็มีค่ะ 2-3 ผลก็พอเก็บทานได้นะคะ ข้างล่างก็มีอีกผลหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศส ตรงนี้เป็นด้านหน้าของกรีนเฮาส์นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปข้างในกรีนเฮาส์เนาะ เรามาดูตรงนี้นิดหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกรักเร่ค่ะ เราปลูกในกระถาง ตอนนี้ก็เริ่มบาน จริงๆบานมานานแล้วค่ะ ที่บานเสร็จแล้วก็มีเนาะ เราก็ตัดทิ้งนะคะ ที่กำลังเริ่มบานก็มี ตรงนี้ก็กำลังเริ่มบาน อันนี้ก็เป็นโทนสีม่วง มีสีสวยงามนะคะ อันนี้ก็เริ่มบาน อันนี้ก็บานเสร็จแล้วนะคะ ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ อันนี้ก็กำลังบานค่ะ ดอกรักเร่เขาปลูกง่ายในกระถางค่ะ ปลูกลงในดินก็ได้ในกระถางก็ได้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราให้ดูเมื่อกี้เนาะ ที่ปลูกในแปลงผักนะคะ แล้วก็หันมาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นกรีนเฮาส์ค่ะ เป็นกรีนเฮาส์เล็กๆค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะมะเขือเทศนี่เราปลูกเยอะหน่อย ตรงด้านข้างนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็มี ด้านหลังของ greenhouse อันนี้ก็มีมะเขือเทศ เดี๋ยวพาไปดูเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูใน greenhouse ค่ะ ตรงนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ อันนี้เราปลูกด้านหลัง greenhouse ค่ะ ริมรั้วเนาะ เราก็ปลูกในถุงพลาสติก ตอนนี้ก็สุกเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูพวงนี้เนาะ พวงนี้ค่อนข้างดกค่ะ อันนี้พวงเดียวนะคะ มีประมาณ 30-40 ผลน่าจะได้ จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนเนาะ อันนี้ภาพโดยรวมค่ะ อันนี้1พวงค่ะ พามาดูข้างใน greenhouse ค่ะ ตรงทางเข้าของ greenhouse แล้วก็มีดอกดาวเรืองฝรั่งเศส อันนี้เราก็เพาะจากเมล็ดเนาะ เราก็ เก็บเมล็ดมาจากปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เอามาเพาะค่ะ เข้ามาข้างใน greenhouse เนาะ มาดูตรงด้านข้างก่อนนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าประตูเนาะ ด้านซ้ายมือ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ แต่เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ ก็มีชื่อว่า Carolina Reaper ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสุกเลยนะคะ เผ็ดจริงๆนะคะ แกงหม้อใหญ่ๆเนี่ยเราใส่เม็ดเดียว ก็พอค่ะ ก็ยังเผ็ดเลยนะคะ ยิ่งสุกแบบนี้ อันนี้ก็ยิ่งเผ็ดนะคะ อันนี้สุกแล้ว ก็เริ่มสุก ตอนที่เขาดิบนะคะ เป็นผลสีเขียวเนาะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่สุก ก็อาจประมาณเดือนหน้าค่ะ ก็มีโอกาสสุกนะคะ ถ้าอยู่เมืองหนาวเนี่ยเราปลูกพริกใน greenhouse จะให้ผลผลิตดีค่ะ เขาก็ค่อนข้างจะดก อย่างใกล้ๆนี้ อันนี้ก็เป็นพริกพันเตี้ย อันนี้เราก็ปลูกในกระถาง อันนี้เป็นพริกพันเตี้ยค่ะ ก็เหมาะสำหรับเราเนาะ เราไม่ค่อยมีพื้นที่ค่ะ แล้วก็ประหยัดเนื้อที่ แล้วก็ปลูกในกระถางก็เป็นพุ่มเตี้ยๆแบบนี้ค่ะ ความสูงก็ประมาณ1ฟุตนะคะ ก็ผลิดอกออกผลใช้ได้นะคะ แล้วก็มีพริกเก็บทานตลอด ทำผัดกะเพราบ้างนะคะ ทำน้ำพริกบ้าง ที่เราชอบทำก็ น้ำพริกกับมะเขือส้ม หรือน้ำพริกกับมะเขือเทศนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ความเผ็ดก็คล้ายๆกับพริกขี้หนูค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกันนะคะ ก็ใช้ทดแทนกันได้ ใกล้ๆกับพริกตรงนี้ก็เป็นกะเพราค่ะ เราก็เพาะจากเมล็ด ก็เก็บกินเยอะค่ะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่เขาก็ผลิตยอดออกมาเรื่อยๆ อันนี้เราก็เก็บมาปรุงอาหารได้อีกค่ะ ก็มียอดกะเพราให้เก็บทานค่ะ